สวยงามพระราม8แล้วผมจัดไปดีครับ 9,690 บาทแล้วผม กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านนะผมอยู่กับผมดีเจบาทคนเก่าคนเดิมอีกแล้วจ้า มาผมใครที่ขอเกมน้ำเต้าปูปลาเข้ามาผมจัดให้ตามคำขอแล้วนะจ้าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วย นะครับผมมาไม่พูดพร่ำทำเพลงครับผมวันนี้มีงบมาแบบหนาๆหนักๆกันเลยครับผม 23,000 บาทครับผมอุ้ย งบแบบ โคตรเอาครับผมมาจัดไปเป็นละ200กันไปเลยครับผมมา สวยๆงามๆผมจัดกันไปที่30หมุนกันไปโรด ใครที่อยากจะเห็นผมเล่นเกมไหนก็ผมก็สามารถคอมเมนต์ เข้ามากันได้ครับผมมาคอมเมนต์ชื่อเกมมันเข้ามา อยากให้เล่นเกมไหนก็เดี๋ยวจัดให้สวยๆงามๆกันไป <coughs> มาโอ้ย ไม่ค่อยสบายครับผมเลยลืมบอกไปครับผมช่วงนี้ไม่ค่อยสบาย กินน้ำเย็นเยอะเกินไปครับผมไปหาหมอโดนค่ายาไป 25,000 ครับผมโอ้โห โคตรเจ็บ เจ็บปวดรวดร้าวถึงสวงหนาเงี้ยผมมาช่วงนี้ใครเดินทางกลับต่างจังหวัดกันบ้างครับผมคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยนะครับผมมา เดินทางปลอดภัยด้วยผมเมาไม่ขับเพราะผมมาจะหลับก็แวะพักกันก่อนนะผมมา ไปต่ออันตรายผมไม่คุ้มค่ากับชีวิตของเราผมมาจัดไปสวยๆงามๆกันหน่อยดีเฮ้ย มันไหลเป็นตุเป็นตะเลยนะเนี่ย เปิดเทอร์โบดิ ทำไมไม่เข้าวะ มา เฮ้ยไม่เข้าจริงนะเนี่ย เกินไปแล้วนะเอ้ยเจมา สวยงามพระราม8ไอ้วางไหนมันเป็นยังไง ช่างไหนครับผมมาดิครับจางหวะนี้อุ้ย ไม่เข้าอีกแล้วว่ะ เกินไปนะครับผม เกินไปนะครับผมจางหวะนี้ขาดทุนแล้วนะ มา ยิ่งขาดทุนยิ่ง โมโห ต้องจัดไปเบ็ดหนักๆสักเล็กน้อยแล้วผมมา ใครที่อยากจะเห็นผมเล่นเกมไหนผมสามารถขอเกมมันเข้ามาได้ครับผมมา ยาวๆกันไป สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้ครับผมมาเราไม่กัดนะครับ ช่วงนี้คอมเมนต์ก็แหละเป็นหายๆครับผม คอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับผมมา ยาวๆกันไปหน่อยเว้ย สวยๆงามๆหนักๆเน้นๆยาวกันไปดิโอ้ย เอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย จังหวะนี้เอาแล้วเว้ย รู้สึกว่าจะโดนดูดคืนแล้วเว้ย เป็นยังไงครับมันเป็นยังไง มาหน่อยดิ อยากเป็นจ๊าบของแท้ครับ มาหน่อย ไหลไหมอู้ไม่ไหลอีกแล้วว่ะ เกินไปว่ะ เอาหน่อยดีเอาหน่อยดี มา สวยๆงามๆสวยๆอุ้ยไม่เข้ามาหน่อยดี อุ้ยขาดทุนแล้วนะเนี่ย ไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวแล้วนะ หมุนมือไหมครับผมมา จะเข้าหรือไม่เข้า เกินไปนะ เกินไปนะมาดิ มาดิครับจังหวะนี้ ให้มันได้อย่างนี้ผมจัดไปดิ สวยงามพระราม8แล้วผมจัดไปดิครับ 9,690 บาทแล้วผม กว่าจะเข้า มาดิ ไหลต่อโอ้โหไม่ไหลวะ เอาหน่อยดิ มา จังไหนวะเนี่ยมันเป็นจังไหนวะเนี่ย เกินไปแล้วนะ จังหวะนี้เกินไปแล้วนะ ไหลกันไปต่อดีเฮ้ยเกิน ไม่เข้าให้เลยอ่ะ มาดิจังหวะนี้สวย สวยหยดย้อยยาวไว้ออกมา ไปดิโอ้ย ไม่เข้าวะ มาดิไหล ไหลหน่อยดิไม่ไหลว่ะเฮ้ย เกินว่ะ จังหวะนี้เกินไปแล้วนะ เกินไปแล้วนะ ไหลไปสวย ขอน้ำเต้า น้ำเต้ามาดิครับจังหวะนี้ผมสวยงามพระราม8นะผมของแต้ละแน่นอนอยู่แล้วผมมา จบเจ้าไม่เล้าหรือผมโอ้โหรอจังหวะนี้อยู่นานพักใหญ่ๆแล้วผมมาสำหรับใครนะผมที่เพิ่งเข้ามาดูเข้ามาชมนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้กันด้วยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ผมแอดก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมกันไปก่อนสวัสดีจ้า